วันนี้น้องโอ๊ตจะไปไหนเอ่ยมาสั้นนะ นี่น้องโอ๊ตขออนุญาตนะครับผมเนาะ ปิดกระจกก่อนเนาะจะต้องคุยกันจังรู้เรื่องจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมเนาะ ที่เขามา ชมมาติดตามนะครับผมนะ วันนี้น้องโอ๊ตจะไปไหนเอ่ยมาสั้นนะ นี่น้องโอ๊ตขออนุญาตนะครับผมนะ ปิดกระจกก่อนเนาะจะต้องคุยกันจังรู้เรื่องจังหน่อยนะพี่น้อง วันนี้น้องโอ๊ตจะไปรับคุณแม่นะฮะ สิไปหาคุณแม่มาอยู่นำนะพี่น้องนะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็อยู่บ้านคนเดียวนะครับผมเนาะ อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านคนเดียวก็คือช่วงกลางวันเนี่ยคุณแม่จะอยู่บ้านคนเดียวและอยู่ช่วงกลางคืนนี้ก็คือจะอยู่กับคุณพ่อแล้วก็พี่ชายเนาะแต่ว่ากลางวันนี่ เพื่อนจะอยู่อยู่บ้านคนเดียวก็คือไม่มีเพื่อนนะนะเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณยันคุณแม่เหงาเพราะว่าคุณแม่ก็มีโรคประจำตัวนะครับเป็นเป็นเบาหวานนะครับผมเนาะ เป็นเบาหวานแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าเพิ่นบ่เห็นหุ่งแล้ว ก็คือบ้านเฮาก็คือว่าเบาหวานขึ้นตานะครับผมเนาะ เบาหวานขึ้นตาผมก็เลยรู้สึกว่าเออ ผมมาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ผมก็มีที่ที่ทำงานแบบว่า ก็มีห้องอยู่จั่งซี้นะแต่ว่าสิเอาคุณแม่มาอยู่นำแต่ก็ อาจจะปลอดจากมลพิษอะไรสภาวะอะไรหลายๆอย่างได้อยู่เนาะเพราะว่าก็บ่ค่อยได้อยู่ในกลางชุมชนเท่าไหร่นะครับผมเนาะ วันนี้น้องโอ๊ตก็รู้สึกว่า สิไปรับคุณแม่มาอยู่นำนะครับผมเนาะ ก็เลยมาเว้าปันพี่น้องฟังนะครับผมเนาะ ว่าสิเป็นแบบใดชีวิตเฮาเนาะ พ่อแม่ลูกก็ถามว่าคุณพ่อคือบ่ได้เอามานำบ่ก็คือว่าต้องให้คุณพ่ออยู่บ้านเนาะเพราะว่าตอนกลางวันคุณพ่อจะไปทำงานนะครับผมเนาะคุณพ่อไปเฮ็ดงานมื้อเลาหยุดเลาก็บ่หยุดจั่งซี้นะครับผมเนาะเลาก็ไปหาต่อนกต่อหนูจั่งซี้เนาะแต่เราก็มีความรู้สึกแบบ แม่ที่ที่แบบว่าไม่ค่อย บ่ค่อยสิอำนวยความสะดวกให้เจ้าของได้เต็มที่เท่าใดในเรื่องของกลางวันหรือว่า ในเรื่องของช่วยเหลือเจ้าของจั่งซี้นะก็เป็นห่วงแม่มากนะครับผมเนาะ ก็เลยต้องสิไปรับคุณแม่มานะครับเนาะ <coughs> ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปรับคุณแม่มาเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ต่อพี่ๆได้ดูกันต่อนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับขับรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือขับขี่ต้องปลอดภัยนะครับผมเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ